สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มาในมื้อฝนตกเด้อจ้ะ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินตำบักหุ่ง ก็สิตำหลายมันก็คือจั่งอันเกินไปโพดนะ เคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้วจ้ะ ตำถาดใหญ่ๆกินก็บ่เบิด เสียดาย เสียดายเครื่อง มื้อนี้ตำลาวๆ ตำบ้านๆนะคะเด้อ ตำเอาเจาะพอจะของอยาก มีผักกานจองมานำ ผักชะอม ยอดกฐิน ได้พริกหวาน ได้ของหวาน มาแก้เผ็ด ได้แตงพร้อมจ้ะ ช่วงนี้องุ่นอันนี้ถูกเด้อจ้ะ ซื้อมา 50 บาท <laughs> มื้อเช้านี้จ้ะ มา ผักไผ่ นี่ผักกานจอง อาจจะเสียงดังแน่เด้อจ้ะ ฟ้าฮ้องกับฟ้าฮ้อง ฝนตกแฮงแฮง ฝนตกแฮงเคิมๆ กะพอรินๆแล้วล่ะตอนนี้ ก็เลยออกมากิน ไปตลาดมาเมื่อเช้า ไม่ได้มา ชะอม ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว เอาเข้าตู้เย็นไว้ จะเหี่ยวแล้วจ้ะ นึ่งข้าวมาฮ้อนๆ ข้าวเหนียว แซ่บ ตำลาวๆ ตำแบบเฮาอยาก แซ่บตลอดเนาะ งาม ถืกฝนงามคักจ้ะ ยอดกฐิน ข้างฮั้ว พอได้เก็บกิน มาแม่มา มากินนำกันเด้อ หิว หิวข้าว แตงยาว ซื้อมา ไปโดนแล้ว ลืมกิน ได้กำหนึ่งมื้อเช้า ซื้อมา ได้กำเดียว มีอยู่กำเดียว เลยได้มากิน เผ็ด ตำพริกแห้งคือเก่า ตำเอาเจาะ ตำเจ้าของกินเบิด ตะกี้ตำหลายๆ กินบ่เบิด เสียดาย ฝนยังรินอยู่ ยอดกฐินแม่เอ้ย โอ้ย บ่แม่น ยอดผักชะอม <laughs> มันงาม เห็นงามก็เลยซื้อมา เดี๋ยวเนี่ย องุ่นอันนี้กำลังเริ่มถืกจ้ะ มากินแก้เผ็ดหวานดี หวานดีตัวละเนาะ องุ่นอัน ใส่บัตรคัด อันนี้เห็นงาม เอามาโชว์ กินบ่หวาดบ่ไหวแม่ หวาน เราบอกง่ายอยู่ ผักกานจอง ที่แรกว่าจะกินข้าวปุ้นซาว คิดไปคิดมาแล้ว โอ้ หิวข้าวไวๆ บ่แล้วข้าวคือเก่า ก็เลยกินข้าวเลยละอ่ะ อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ผักหลายๆ กินกันได้ซ้ำอิ่มเท่านั้นละจ้า เอา คันมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ดวงแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพ ขอโทษขออภัย FC แม่ดวงทุกคน ไปแล้วค่ะ มื้อนี้คิดฮอดคิดถึงหมู่เจ้าทุกคนเด้อจ้า ที่ห่างหายไป แม่ดวงก็มีธุระปะปังของแม่ดวงเนาะ เอา มื้อนี้กลับมาแล้วเด้อจ้า ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ